ชื่อตอน ต้น ต้นเสาหลักที่ไม่มีวันล้ม ต้น ชายหนุ่มวัย 25 ปี ผู้ชายธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ที่คนในโรงงานชลบุรีรู้จักกันดี เขาไม่เคยได้เรียนหนังสือสูงๆ ไม่มีใบปริญญา ไม่มีเครื่องแบบนักศึกษาให้พ่อแม่ได้ถ่ายรูปอวดใคร เพราะต้นต้องออกจากโรงเรียนตั้งแต่ป.6 ตอนอายุแค่ 12 ขวบ พ่อแม่ของต้นไม่ได้รวย ไม่มีมรดกให้ สิ่งเดียวที่ต้นได้มาตั้งแต่เกิด คือครอบครัวเล็กๆ ที่มีเขาเป็นพี่คนโต มีกล้า น้องชายวัย 22 ปี ที่ยังเรียนมหาวิทยาลัยปี 3 มีเตย น้องสาววัย 19 ปีที่เพิ่งเข้ามหาวิทยาลัย ทั้งสองคนไม่ต้องทำงานพาร์ทไทม์เหมือนพี่ชาย เพราะพี่ชายคนนี้เลือกที่จะลำบากแทน ทุกเช้า ต้นจะตื่นตี 4อาบน้ำ เตรียมข้าวกล่อง เดินไปขึ้นรถสองแถวเข้าโรงงาน ต้นทำงานในโรงงานเหล็กชลบุรี ทำงานหนัก 6 วันต่อสัปดาห์ วันละ 12 ชั่วโมง เขารับค่าแรงขั้นต่ำ วันละไม่กี่ร้อย แต่ก็ยังพยายามทำโอที ทำงานพิเศษยอมอดนอน เพื่อให้มีเงินพอส่งกลับบ้าน เดือนหนึ่ง ต้นจะโอนเงินกลับบ้านไม่เคยขาด อย่างน้อย 8,000 ถึง 12,000 บาท เงินที่เขาโอนกลับไป ครึ่งหนึ่งเป็นค่าเทอมของกล้าและเตย อีกครึ่งหนึ่งเป็นค่าใช้จ่ายในบ้าน แต่ต้นไม่เคยเหลือให้ตัวเอง บางวันข้าวเช้ายังไม่กิน กินแค่ข้าวแกงหน้าโรงงานกับน้ำเปล่าขวดเดียว ถามว่าเหนื่อยไหม เหนื่อย ถามว่าอยากเรียนต่อไหม ก็อยาก ถามว่ารู้สึกว่าตัวเองล้าหลังเพื่อนรุ่นเดียวกันไหม ก็รู้สึก แต่ต้นตอบตัวเองทุกวันว่า ถ้าต้นไม่ยอมเหนื่อย แล้วใครจะดูแลน้อง ใครจะให้เตยได้เรียน ใครจะให้กล้าได้ปริญญา ต้น ผู้ชายที่ไม่เคยได้ยินคำว่า พี่เหนื่อยไหม จากใครเลย ไม่มีใครรู้ว่าหลังเลิกงาน เขานั่งก้มหน้าในห้องเช่าเล็กๆ คนเดียว น้ำตาไหลเพราะเงินเดือนหมดก่อนสิ้นเดือน ไม่มีใครรู้ว่า บางเดือน ต้นต้องกู้เงินนอกระบบ โดนดอกเบี้ยแพงเพื่อไม่ให้แม่ต้องลำบาก ต้นยังคงเชื่อว่าสักวันน้องจะเรียนจบ ได้งานดีๆ แล้ววันนั้นต้นอาจจะได้พัก อาจจะได้มีชีวิตของตัวเองบ้าง แต่เขาก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ว่าเขาจะอยู่ถึงวันนั้นหรือเปล่า เพราะทุกวันนี้ตนยังต้องผ่อนหนี้บ้าน หนี้นอกระบบ หนี้ค่ารักษาพ่อเมื่อครั้งป่วยหนัก สิ่งที่ต้นมีจึงไม่ใช่ชีวิตที่สวยงาม แต่คือหัวใจที่ใหญ่พอจะกางร่มให้ทั้งครอบครัว ถึงแม้ว่าร่มใบนั้นจะขาดวิ่นเพราะพายุชีวิต แต่ต้นก็ไม่เคยยอมให้มันปลิว นี่คือชีวิตของต้น พี่ชายคนโตที่คนทั้งบ้านพึ่งพา ผู้ชายที่คนในบ้านเรียกแค่คำเดียว พี่ต้น แต่เบื้องหลังคำว่าพี่ คือหัวใจที่เหนื่อยล้าเกินกว่าจะบอกใครได้ จากเรื่องเล่าที่เล่ามานี้อาจจะตรงกับใครหลาย ๆ คน ขอบคุณที่รับฟังจนจบครับ สวัสดีครับ